คุณผู้ชมครับความต้องการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าในอังกฤษเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งก็เป็นผลมาจากนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการลดการปล่อยมลพิษรวมถึงราคาเชื้อเพลิงที่พุ่งสูงขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือการพัฒนาสถานีชาร์จไฟให้เพียงพอกับความต้องการนำไปสู่การเปิดตัวสถานีชาร์จไฟที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ
รถยนต์พลังงานไฟฟ้าหลากหลายยี่ห้อจอดอยู่ที่แท่นชาร์จไฟของสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าในออกฟอร์ด ซึ่งถือเป็นสถานีชาร์จไฟที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอังกฤษ สามารถรองรับรถยนต์ได้พร้อมกัน สี่สิบสอง คัน และใช้เวลาชาร์จไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ถ้าหากเปรียบเทียบปริมาณกระแสไฟฟ้าของสถานีชาร์จแห่งนี้ มีมากพอที่จะจ่ายกระแสไฟให้กับบ้านเรือนประชาชนได้มากถึง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน หลังต่อชั่วโมงเลยทีเดียว หัวใจหลักของสถานีชาร์จแห่งนี้คือคลังเก็บกระแสไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่สองชนิด ชนิดแรกคือวาเนเดียมที่มีอายุการใช้งานยาวนาน ชนิดที่สองคือลิเธียมไอออน ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ชนิดเดียวกับที่ใช้ในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและรถยนต์ไฟฟ้า แต่ข้อเสียของลิเธียมไอออนคือมีอายุการใช้งานจำกัด โดยจะขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งในการชาร์จไฟ นอกจากนี้แบตลิเธียมไอออนยังจำเป็นต้องเก็บรักษาในอุณหภูมิต่ำเพื่อป้องกันการเกิดไฟไหม้ สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ากำลังจะกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นในอังกฤษ เนื่องจากความต้องการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา รถยนต์ไฟฟ้าทั้งแบบ Plug-in Hybrid หรือรถที่ใช้ทั้งระบบน้ำมันเชื้อเพลิงและระบบไฟฟ้า แต่สามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟได้จากภายนอก และรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการจดทะเบียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับสถานีชาร์จรถไฟฟ้าในอังกฤษที่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นสถานีชาร์จแบบช้า แบบเร็ว ไปจนถึงเร็วที่สุด เพิ่มขึ้นต่อเนื่องในช่วง เจ็ด ปีที่ผ่านมา
So by twenty thirty, uh, the government has committed to ban the sale of um, combustion engine vehicles, new uh, vehicles coming onto the road. Um, that's not very far away, needless to say. And so we need to get our skates on and really make sure that the critical infrastructure is there.
ทั้งนี้สถานีชาร์จไฟบางแห่งตั้งอยู่ใกล้กับศูนย์การค้า ทำให้ลูกค้าสามารถใช้เวลาระหว่างที่รถกำลังชาร์จประมาณ สามสิบ นาที ไปซื้อของหรือทำธุระได้ คาดว่าในอนาคตสถานีชาร์จไฟจะเป็นที่ต้องการมากขึ้น สาเหตุไม่ได้มีแค่นโยบายของรัฐบาลอังกฤษที่มุ่งลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกเท่านั้น แต่สงครามในยูเครนที่ดันราคาเชื้อเพลิงในตลาดโลกให้พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์และมีแนวโน้มว่าสงครามจะยืดเยื้อไปอีกนาน ได้กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้คนหันมาเลือกใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้น เพื่อประหยัดค่าเชื้อเพลิง และช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนด้วย